ดีค่ะ
<coughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะกับรายการ
ค่อยๆนะคะคุณป้า
ROCK GAMER วันนี้
ค่ะ ดีค่ะ
หนูก็จะมาสอนวิธีการ
เดี๋ยวดึงขึ้นอีกรอบนะคะ
ลง Too Many Item
ค่อยๆค่ะคุณป้า
และการใช้ Too Many Item กัน
ดีค่ะ
เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์การโหลด
โอ้ยเอา
ทิ้ง
ไม่ไหว
ลิงก์ในการโหลดไว้ข้างล่างแล้วกัน
เหนื่อยแล้วเหรอคะคุณป้า
โอเคงั้นเราก็เลยไปโหลด Block Launcher Pro มาก่อนโอเคนะคะ
เหนื่อย งั้นพักก่อนแล้วกันนะคะ
ผมเช็คเข้าไป Block Launcher
เจพาคนไข้กลับห้อง
กดไปตรงประแจ โอ้ยกดยากชิบ โอ้รัวรัว กดเข้าไปตรง Launcher Option Restart
สวัสดีครับคุณยาย
นี่
ก็กด on ตรงมานะไอต้นตรงนี้
เชื่อตาตารางค่ะ
ที่มันปิดอยู่ผมก็กด
ต้องคิดถึงคุณยายจัง
on โอ้ย on เข้าไป ที่เราโหลดมา
คุณยายเจ็บตรงไหนไหมครับ
Too many item
เมื่อไหร่คุณยายจะหายกลับบ้านได้สักที
<coughs> เสียงเบาไปหน่อย
ก็สงสารคุณยายจัง
โอเค หากจะใช้ก็ตรงนี้อาจจะตรงนี้ไม่ก็ตัวนี้เราไปเปิดดูแล้วกัน โอ้โห โอเค แต่ถ้ามันไม่สำเร็จก็คุณอาจจะกด restart ก่อนตรงเนี้ย โอเค กด restart แอป
ทำไมคุณยายไม่พูดกับไตตันเลยล่ะครับ
กดออก โอเค
ครับ คุณยายไม่สบายนะลูก
กด play
เราอย่ากวนคุณยายเลยนะ ให้คุณยายได้พักผ่อนจ้ะ
โอ๊ย กดเดี๋ยวสักครู่รัวๆกด
เป็นไงบ้างจ๊ะ
My World ที่เราโหลดมาแต่ว่าคุณจะอันนั้น แอดใหม่เพิ่มใหม่ ว้าว ไปโหลดมาเพียบเลย
ขอโทษนะคะ ขออนุญาตพาคนไข้กลับห้องก่อนค่ะ
เฮ้ แล้วก็คุณเนี่ยมันมาแล้ว ตัว M แล้วคุณคงสงสัยว่า พี่ ทำไมมอสตัว M ที่เอามาจากไหนลงมาจากไหนโหลดดูคลิปนี้เข้าใจแน่นอน โอเค ก็เข้าไปตรงที่บอกว่าการใช้ โอเค สมมติว่าจะเอากล่องผมก็กดตัวนี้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 
อีกไม่นานก็คงหายโกรธพวกเรานะ
กดเข้าไป งั้น การใช้ก็จบรายการนี้ก็ต้องจบกันเพียงเท่านี้ก่อน
โอ๊ย
เจอกันใหม่ คลิปหน้านี่คือมอสซูมของหนูไปโหลดมา
แนท อะไรอ่ะ
ก็ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ครับ
ก็ที่บอกพี่อะว่า
บ๊ายบาย
พักนี้ไม่รู้เป็นไรมันปวดหัวจี๊ด